ค่ะ
จูเน่
อ่ะ
ทำไมทุกคน
จูเน่ก็อะไรมีความรักก็มึง
เอาเขาต้องเข้าประเด็นเลยไง
อ่ะพี่เข้าประเด็นเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเรื่องเจ้านาย
เจ้านายให้มาถามเรื่องความสัมพันธ์กับสถานะกับเรายังไงคะนิยามนิยาม
ค่ะ ค่ะ ยังยังไงเหรอคะหมายถึงกับเจ้านายใช่ไหมคะ
เออ
อ่า
ก็ ก็นายก็เป็นเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทก็เหมือนเหมือนที่นายก็ก็พูดกับหลายๆคนหนูเชื่อว่าก็ เราได้ได้เล่นซีรีส์ด้วยกันใช่ไหมคะนายฉลาดเกมโกงแล้วก็ได้มีโอกาสทำโปรเจกต์ด้วยกันต่อก็คือช่วงแปะหัวใจเมื่อปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตั้งแต่แปะหัวใจก็ เหมือน จริงๆเหมือนได้ได้ทำความรู้จักเขาใหม่แล้วก็เพิ่งรู้ว่าจริงๆก็มีหลายๆอย่างที่เออคล้ายกันนะ หรือแบบเพื่อนเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจริงๆเหมือนได้เพื่อนอีกคนเพิ่มมาค่ะแล้วก็ที่ผ่านมาก็เลยกลายเป็นว่าหลายๆครั้งเราก็ปรึกษาเขา เหมือนสลับกันปรึกษากัน
จากวันนั้นมันพัฒนาขึ้นแม่ลูกหลายคนแบบสงสัย
พิเศษที่สุด
จะถามว่าเป็นแฟนกันเหรอ
ค่ะ
อะแบบ
แฟนไหม
เออ
เป็นเป็นไหมเหรอคะ
เออ
ถ้าถามว่าเป็นแฟนกันมันจะแรงไปหรือเปล่า
ค่ะ อ๋อหนูเข้าใจนะหนูคิดว่าหลายๆคนอาจจะคิดใช่ไหม
เออ
จริงๆหนูเอาเอาจริงๆส่วนตัวไม่เคยคุยกันเรื่องนี้ขนาดนั้นนะคะเพราะว่ามันเหมือนเราเรารู้ดีว่าเราเหมือนเป็นวัยรุ่นแล้วเราก็ทำงานตรงนี้อะเนาะเราก็รู้ว่า อืมเราอยากใช้เวลาคิดให้ดีแล้วค่อยๆเรียนรู้กันจริงๆว่าว่าแบบเออเป็นยังไงตั้งแต่แบบแค่กับการเป็นเพื่อนอะ แบบไลฟ์สไตล์มันเข้ากันได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแล้วที่ดูดูมันแบบการกระทำเขามันคือเพื่อนไหมแบบการกระทำต่างๆการดูแล
ทุกวันนี้ยัง
เออมันแบบมากกว่าเพื่อนหรือ
ใจใส่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีเอ๊ะไหม
เอไหมเราอะเอไหม
เออมีเอ๊ะแบบเอ๊ะ
เนี่ยพี่ฟังพี่ยังเอ๊ะเลย
อ๋อเหรอคะ คือมันก็ตอนแรกไม่ได้คิดแต่ว่าพอเหมือนมันมันเริ่มหนูว่ามันด้วยกระแสที่แบบมันจิ้นมาตั้งแต่เพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มมีที่แบบ
อ่าใช่
เอ๊ะหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแล้วเอของเราคือยังไง
แล้ววันนี้สิ่งที่เราเอ๊ะเราได้คำตอบยังคะลูก
ก็ยังไม่ได้มีชัดเจนขนาดนั้นนะคะแต่ว่า ก็เป็นหนูว่าเหมือนความสัมพันธ์มันเราเราเรามีความใจใจอะเหมือนวัยรุ่นวัยรุ่นที่แบบเราไม่ได้คิดจะมาแบบเอ้ยยังไงอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะไม่แล้วใจเราบอกตัวเองว่ายังไง
เออ
ใจของเราบอกตัวเองว่า
อะไรนะคะ
เราบอกตัวเองว่า
ยังไง
บอกตัวเองว่ายังไงเหรอคะก็หนูคือหนูเป็นคนแมนแมนก็จริงแต่ว่าหนูรู้สึกว่าอะไรพวกนี้คือเรา เรารอให้เราแบบ เราเราไม่อยากไปอยู่ดีไปถามเขาอะไรเงี้ยมันจั๊กจี้นิดนึงค่ะ
อ่ะคือต้องรอให้เขาพูดบอกตอบก่อนถ้าพูดก่อนหรือยังไงจูเน่
จริงๆก็ไม่ไม่เชิงอะค่ะเพราะว่า เขาเรียกว่าไงมันมันมีความเป็นเพื่อนกันสูงมากๆอะค่ะ
อืม
มันเป็น feel อยากรู้แต่ไม่อยากถามอย่างนี้ไหมครับ
ใช่
อ่า
คือ
อุ้ย
เป็นชื่ออันนี้เป็นชื่อเพลงหรือว่าอะไรคะ
feel นั้นหรือเปล่า feel นั้นหรือเปล่า
ค่ะก็อยากรู้แต่ไม่อยากถามเหรอคะ
หรือกลัวคำตอบ
กลัวคำตอบด้วย
คือมันรู้กันอยู่แล้วป่ะ
เออใจใจสองคนรู้กันอยู่แล้ว
คือมันรู้กันอยู่แล้วแต่แค่ต่างฝ่ายต่างยังไม่พูดอะไรเงี้ย
คือจะว่าไงอะหนูว่าแบบ สำหรับตัวหนูด้วยหนูแบบ คือไม่เราไม่ได้อยากรู้ขนาดนั้นด้วยค่ะเพราะว่า
อืม
หนูรู้สึกว่ามันเราเราไม่ได้อยาก ไปมีความสัมพันธ์ตอนนี้ด้วยไม่ว่าจะกับใครก็ตามอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วถ้าอย่างนี้ด้วยความ
จริงๆจริงๆเหมือนจูเน่กลัวอะไรบางอย่างกลัวการเปลี่ยนแปลงถ้าเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นแฟน
คือหนูชอบเอาตรงๆหนูชอบทำงานมากตอนนี้ค่ะ
อ่า
แล้วก็แบบเต็มที่กับงานสุดๆเลยอยาก
ยังไม่อยากมีความรัก
จะว่างั้นก็ไม่เชิงคือเหมือนหมายถึงว่ามันต่างกันนะคะการที่เราแบบเรามีความรู้สึกดีๆกับการอยู่ในความสัมพันธ์มันมันต่างกันเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าเอออะไรจะเกิดมันก็มันก็เกิดแต่ว่าตอนนี้เราแบบเราโฟกัสกับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าเรามาก
อ่า
แต่พอย้อนกลับไปนาทีที่หนึ่งอ่ะเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันโฟล์หมดเหมือนกันทุกอย่าง
แต่ตอนนี้เรา
ๆค่ะ
ความชอบเหมือนกันทุกอย่างไปด้วยกันได้
เออ
มันก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะหรอกเพราะว่ามันเริ่มกันมาด้วยความเป็นเพื่อนอย่างที่บอกว่าเป็นเพื่อนเพื่อนเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไลฟ์สไตล์เดียวกัน อ่ะแล้วถ้าจะติดมาจากเพื่อนเป็นแฟนนี่พี่ถามชาวบ้าน
ชาวบ้านถาม
ถามชาวบ้าน
ถ้าเราไม่ดูอะไรเลยเราเอาความรู้สึกตัวเราเอง
เออใช่ถามใจตัวเองอะว่า
ค่ะ
เพื่อน
เออ
ตรงนี้เราติดมาถ้ามันเป็น
เป็นแฟน
moment อย่างเงี้ย
เพื่อนจากเพื่อนเป็นแฟนโอเคไหม
ไม่ไม่ไม่เคยไม่ได้คิดอ่ะเอาจริงๆ
เอาจริงๆปกติคนปกติเขาทั่วไปเขาต้องคิดนะ
ค่ะ
ผู้พี่อะคิด
หนูไม่ปกติใช่ไหมคะ
เราไม่คิด
พวกพี่คิด
ไอ้ที่บอกว่าเราบอกว่ามีความเอ๊ะในแบบเอ๊ะการที่เขามาอะไรอย่างเงี้ยเราอะเอ๊ะในยังไงคะเขาดูแลดีหรือยังไงคะเอ๊ะไหมคะอะไรคือเอ๊ะ
เออ
ไม่หรอกก็คือคนมันก็จิ้นกันอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะที่ทำให้แบบ
เออ
เอ๊ะเราเริ่มเรากันเองเหมือน get ไหมคะคนที่เป็นเพื่อนกันมาแบบผู้ชายผู้หญิงอะเราไม่ได้คิดอะไรจนวันที่พอมันมีคนมาจิ้นกันมันก็จะเริ่มแบบ
อ่า
เอ๊ะ
เออมองหน้าแล้วก็เออ
หรือเราจะมาคิดกันดีเออ
แค่มองแค่
สรุปนะ
เราเริ่มเริ่มเริ่มตั้งคำถาม
ก็คือแค่มองหน้าแต่ยังไม่ได้เอ่ยว่าตกลงแล้วคือยังไงเอ๊ะ
ใหญ่
ค่ะ
กัน
จริงๆเหมือนจะว่าไงเนี่ยหนู หนูหนูว่าทั้งตัวหนูเองและทั้งตัวเขาตอนเนี้ยมันเหมือนมีอะไรหลายๆอย่างให้โฟกัสในชีวิตที่มันใหญ่กว่ามากๆค่ะเอาตรงๆนะคะ
อ๋อ อ่า ก็เลยมอง
เพราะว่าอย่างของเขาเท่าที่หนูเท่าที่หนูทราบนะก็คือเขาก็ตอนเนี้ยเขากลับไปเรียนต่อแล้วก็โฟกัสกับการเรียนมากๆส่วนเราเราก็มีโปรเจกต์หนังมาทั้งปีเลยอะค่ะก็เลย
อ่า
จริงๆเราก็เออเป็นแบบ เป็นความสัมพันธ์ที่ถ้ามันจะเกิดขึ้นหรืออะไรเราก็ไม่ได้ไปรีบหรือว่าจะไปถามหาอะไรเพราะว่าเราอะเป็นวัยรุ่นที่มีความฝันและเราต้องการจะแบบคว้าโอกาสที่เราได้ในการทำงานตอนนี้ให้ให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
ทุกวันนี้พูดคุยกันบ่อยขนาดไหน
บ่อยขนาดไหนเหรอคะก็เพื่อนอะก็มีอะไรแบบเวลาเรามีอะไรเราก็ทักไปถามเขา
ก็ ก็ยกก็ยกหูยกหูหากันตลอดเวลา
ใช่ใช่ค่ะ
แสดงถ้าวันนี้ถ้าลื่นไหลจากเพื่อนไปเป็นแฟนเราก็ไม่ติดใช่ไหม
ลื่นไหล
ลื่นไหล
ลื่นไหลมันเป็นศัพท์ใหม่นะตอนนี้
ลื่นไหล
ไหลได้
กำลังมาลื่นไหล
ลื่นไหลได้
จังหวัดลื่นไหล
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ค่ะ
อ่า อ่ะสรุปสรุปสรุปสถานะไปเลยลูกว่าตอนนี้จูเน่กับเจ้านายคือ
ส่วนนี้กับนายก็ก็เป็นเป็นเพื่อนกันค่ะเป็นเพื่อนกันค่ะ
จูเน่รู้ไหมว่าจูจูจูเน่รู้ไหมว่าเรื่องจูเน่จะได้สร้างหนังเรื่องต่อจากพี่พลอย
แต่
ทำไมอะคะ
เพราะว่าเรื่องเหมือนกันเลยเนี่ยเรื่องเราก็สร้างหนังได้นะเนี่ย
อ๋อพี่พลอยก็มีอีกหนัง
อ่
เออ
<laughs>
ก็มีเรื่องหนึ่งอ่ะ
าเจอตี
นี่ได้อีกเรื่อง
หนูตามไม่ทัน
และ
หนึ่งแล้วเนี่ย
ละ
ถ้าระหว่างนี้ต่างฝ่ายต่างมีคนใหม่คนอื่นเข้ามาล่ะเรา
ค่ะ คือ เป็นเพื่อนกันแล้วเราก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรในชีวิตเขาค่ะเอาตรงๆหมายถึงว่า
อ่า อ่า
เออมันไม่มีสิทธิ์อะไรอ่ะคือ
กันในในชีวิตอ่ะแล้วแต่เลย
แล้วแล้วหนูหนูเป็นคนรักอิสระมากหนูเป็นคนแบบอย่างที่บอกหนูชอบทำงานหนูหนู
อ่า
hang out กับเพื่อนหลายสังคมมากๆแล้วหนูก็เชื่อว่าเขาเองก็เหมือนกันคือมีเพื่อนที่ไทยมีเพื่อนที่อังกฤษอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเราเราเลยแบบ เออทำอะไรทำเรา support กันมากกว่าว่าแบบเออคุณทำเพลงเรามาทำหนังโอเคเราคอยแบบเป็นกำลังใจให้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วถ้าเรามองเรื่องความรักวันนี้มองยังไงในมุมของเราเองเลยอ่ะณอายุวันเนี้ย
ค่ะ
มองความรักยังไง
มองความรักยังไงหรอ ก็คงเป็น หนูว่าด้วยหน้าที่การงานเราอาจจะไม่ได้มองกันอยู่ใน in relationship ที่ที่จริงจังขนาดนั้นค่ะอาจจะเป็นความรู้สึกดีๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่ามัน encourage ให้เรารู้สึกว่าเราชอบเราเราชอบตัวเองเราเรามีกำลังใจในการที่จะทำงานแล้วก็มีกำลังใจที่จะใช้ชีวิตต่อไปบนโลกใบนี้ทำตามความฝันเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากกว่า
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ถ้า